สวัสดีครับ ผมอ้วน Fat Bike Shop นะครับ วันนี้มี ซี บี สามร้อย อาร์ นะครับโฉมโชคทองปี สิบเก้า เข้ามาใหม่นะครับ ใครที่หาสีดำอยู่นะครับ มาดูคันนี้ก่อนนะครับ รายละเอียดเป็นไงไปดูกันเลยครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วสีดำนะครับ Honda ซี บี สามร้อย อาร์ นะครับ ปี สองพันสิบเก้า โฉมโชคทองนะครับ สีดำใครที่ตามหาอยู่นะครับ ลูกค้าถามกันมาเยอะมากเลยว่ามีสีดำบ้างไหมนะครับ วันนี้เราเอาเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ สภาพสวยใสนางฟ้าอีกเช่นเคยนะครับ ไมล์น้อยมือเดียวนะครับ คันนี้รถวิ่งไปนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน โลนะครับ ไมล์แท้ๆเลยนะครับผม นี่นะครับ ดูภายนอกชุดสีสวยนะครับ สีดำสดๆสวยๆเลยนะครับ นี่ครับใสเลยนะครับเงาแวบอาจจะมีแสงสะท้อนหน่อยนึงนะครับ อ่า นี่นะครับ ตัวเครื่องเดิมๆนะครับ ผมไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะครับ เครื่องแน่นเลยนะครับ นี่ครับ ตัวท่อเดิมๆนะครับ ท้ายแต่งนะครับ เรามีท้ายเดิมแถมให้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูข้างหน้านะครับ โช้คหน้านะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ อันนี้ผมลองขี่เทสเรียบร้อยแล้วนะครับ ขี่มา ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลนะครับ ขี่นิ่มๆเหมือนรถใหม่เลยนะครับผม อันนี้ยางติดรถมานะครับ ดอกยังเต็มนะครับ แต่สภาพตามปีนะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูรอบๆคันนะครับ ไฟหน้านะครับ ใสๆนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ อันนี้ฟิล์มฟิล์มกันรอยนะครับ ติดเอาไว้กันรอยนะครับผม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ชุดสีสวยๆเลยนะครับ ครับน็อตเดิมทุกจุดครับ เครื่องเดิมๆนะครับ เจ้าของดูแลอย่างดีเลยนะครับ ดูด้านท้ายบ้างนะครับ โซ่สเตอร์ยังเต็มๆนะครับผม แต่ว่าตัวโซ่อาจจะมีสนิมหน่อยนะครับเพราะเจ้าของใช้น้อยนะครับ ไม่ค่อยได้ขี่นะครับ ส่วนมากก็จะขี่วอร์มแล้วก็ขี่ไปตลาดนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ชุดสีสวยๆเลยนะครับ อาจจะมีแสงสะท้อนหน่อยนะครับ อ่า เดี๋ยวลองมาสตาร์ทกันดีกว่าครับ นี่ครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำนะครับ แต่ดังนะครับ ระบบ เอ บี เอส ทำงานปกตินะครับ ผมลองขี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับผม อ่า เดี๋ยวลองดูรอบๆครับ ไฟท้ายติดนะครับ ไฟเบรกติดนะครับ นี่นะครับ ภาษีนะครับถึงธันวาหกเจ็ดนะครับผม เครื่องนิ่มๆนะครับขี่นิ่มมากครับบอกเลยครับ อ่าเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องนะครับ นี่ครับเครื่องดีบิดติดมือนะครับ บอกเลยว่าคันนี้สวยคุ้มค่าแน่นอนนะครับสีดำดุดุ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่หา ซี บี สามร้อย อาร์ อยู่นะครับโฉมโชคทองปี สองพันสิบเก้า นะครับลองมาดูคันนี้ก่อนนะครับสภาพสวยๆไมล์น้อยๆรถมือเดียวนะครับสนใจมาดูรถได้นะครับร้านของเราอยู่ที่ถนนพระรามสามนะครับติดกับ บี อาร์ ที วัดดอกไม้นะครับผมหรือ search ว่า Fat Bike Shop นะครับขึ้นเลยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมาดูรถเองนะครับสามารถ inbox มาขอรูปรายละเอียดนะครับขอรูปเอกสารคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็เรามีบริการจัดส่งต่างจังหวัดให้ได้นะครับ หนึ่งถึงสอง วันถึงหน้าบ้านนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผมรับประกันว่าได้รับสินค้าตรงปกถูกใจแน่นอนนะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจ Fat Bike Shop นะครับเรามีรถสวยๆอัปเดตตลอดเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวคันต่อไปจะเป็นรุ่นไหนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ